สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOVERSE YouTube Channel ของเราในวิดีโอนี้ผมขอพาทุกคนไปสัมผัสกับโลกแห่งอนาคต โลกที่เทคโนโลยีไม่หยุดนิ่งและยานยนต์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือการเดินทางอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์และความหรูหราที่ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อหานี้เป็นคอนเซปต์ที่สร้างขึ้นโดยปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งออกแบบมาเพื่อจุดประกายจินตนาการ และอาจไม่ได้มีอยู่จริงในปัจจุบัน แต่แนวคิดทั้งหมดที่ผมมาจากเล่าอาจจะเป็นภาพสะท้อนของอนาคตที่ใกล้กว่าที่เราคิด ลองจินตนาการถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า สองพันยี่สิบหก BYD Ab Daar M สิบ รถที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อแข่งกับใคร แต่ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกยานยนต์ จุดเด่นของมันเริ่มตั้งแต่เส้นสายการออกแบบที่ล้ำอนาคต ตัวถังภายนอกถูกหล่อหลอมด้วยวัสดุนวัตกรรมคอมโพสิตที่ทั้งแข็งแรง น้ำหนักเบาและสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้เล็กน้อยตามสภาพอากาศหรือการใช้งาน สมมุติว่าคุณขับอยู่ในเมืองที่ร้อนจัด รถสามารถสะท้อนความร้อนได้ดีกว่ารถทั่วไป แต่ถ้าคุณขับไปในพื้นที่ที่อากาศเย็น วัสดุเหล่านี้สามารถกักเก็บความร้อนได้อย่างชาญฉลาด ไฟหน้าแบบ quantum matrix ของ Ab Daar M สิบ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์เพราะมันไม่ใช่แค่ไฟส่องสว่างแต่มันสามารถปรับทิศทางลำแสงให้เหมาะสมกับถนนแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการโค้งหักศอกในภูเขา ถนนมืดที่ไม่มีเสาไฟหรือแม้แต่การขับฝ่าหมอกหนาไฟเหล่านี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์ เอ ไอ ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวรอบตัวรถและแจ้งเตือนด้วยลำแสงแบบเฉพาะจุด เพื่อให้ผู้ขับตัดสินใจได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อเรามองเข้าไปในห้องโดยสาร Ab Daar M สิบ เหมือนพาเราเข้าสู่โลกอนาคตห้องโดยสารถูกออกแบบในสไตล์ cocoon ล้ำสมัย เบาะที่นั่งทำจากวัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งความสบายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีระบบปรับอุณหภูมิส่วนบุคคลในแต่ละเบาะ หมายความว่าผู้โดยสารแต่ละคนสามารถควบคุมอุณหภูมิ มุมการนั่งรวมไปถึงระดับการนวดของเบาะได้ด้วยตัวเองผ่านหน้าจอควบคุมแบบโฮโลแกรม แผงคอนโซลกลางถูกแทนที่ด้วยจอแสดงผลแบบ สาม มิติที่สามารถโต้ตอบด้วยเสียงและการเคลื่อนไหวของมือ คุณไม่จำเป็นต้องกดปุ่มหรือหมุนปุ่มอีกต่อไป เพียงแค่พูดว่า Ab Daar M สิบ พาฉันไปที่บ้าน รถก็จะวางเส้นทางการเดินทางด้วยระบบนำทางที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งอัปเดตการจราจรแบบเรียลไทม์ และยังสามารถแนะนำเส้นทางที่สวยที่สุด เงียบสงบที่สุดหรือประหยัดพลังงานที่สุดได้ตามที่ผู้ขับเลือก Ab Daar M สิบ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปอีกต่อไป แต่มันใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Quantum Drive Generation ใหม่ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ที่น่าทึ่งกว่าคือระบบชาร์จแบบ Hyperpole ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีเทคโนโลยีนี้ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป และยังช่วยลด carbon footprint ลงได้อย่างมหาศาล ระบบขับขี่อัตโนมัติใน Ab Daar M สิบ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะมันไม่ได้เป็นแค่ระบบที่ช่วยขับ แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะเต็มรูปแบบ มันสามารถอ่านสภาพแวดล้อมวิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ขับและปรับสไตล์การขับให้สอดคล้องกับความชอบและอารมณ์ของผู้โดยสาร ถ้าคุณรู้สึกเครียดรถอาจเลือกเส้นทางที่ราบเรียบและเปิดเพลงบำบัดเพื่อผ่อนคลาย แต่ถ้าคุณกำลังตื่นเต้นหรือต้องการความเร้าใจ มันสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตที่ให้สมรรถนะเต็มกำลัง นอกจากนี้ Ab Daar M สิบ ยังถูกออกแบบมาเพื่อการสื่อสารระหว่างรถกับรถ ระบบ วี สอง เอ็กซ์ หรือ Vehicle to Everything ช่วยให้รถสามารถพูดคุยกับยานพาหนะรอบๆสัญญาณไฟจราจรและแม้แต่โครงสร้างพื้นฐานของเมืองได้อย่างอัจฉริยะ สมมุติว่ามีรถข้างหน้ากำลังเบรกกระทันหัน Ab Daar M สิบ จะรับข้อมูลนั้นล่วงหน้าและแจ้งเตือนผู้ขับทันที หรือถ้ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในอีก สอง กิโลเมตรข้างหน้าระบบจะคำนวณเส้นทางใหม่โดยอัตโนมัติ การออกแบบด้านเสียงก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม ห้องโดยสารถูกพัฒนาเป็นห้องเก็บเสียงแบบ Active Sound Bubble ที่ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถเลือกบรรยากาศเสียงของตัวเองได้ ถ้าคนหนึ่งอยากฟังเพลงแจ๊สอีกคนอยากฟังพอดแคสต์ Ab Daar M สิบ จะสร้าง bubble เสียงเฉพาะบุคคล ทำให้ทุกคนได้ยินสิ่งที่ต้องการโดยไม่รบกวนกัน ที่สำคัญ BYD ไม่ได้มอง Ab Daar M สิบ แค่ในฐานะรถยนต์แต่ยังมองว่าเป็นแพลตฟอร์มแห่งชีวิต รถสามารถเชื่อมต่อกับบ้านอัจฉริยะของคุณ เมื่อคุณใกล้ถึงบ้านระบบสามารถสั่งให้ไฟเปิด เครื่องปรับอากาศเริ่มทำงาน หรือแม้แต่เปิดกาแฟเตรียมรอได้ เมื่อคุณอยู่นอกบ้านรถก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานสำรอง เพราะแบตเตอรี่ Quantum Drive สามารถจ่ายไฟกลับไปยังบ้านหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในยามฉุกเฉิน เมื่อพูดถึงความปลอดภัย Ab Daar M สิบ นำเสนอมาตรฐานใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างป้องกันแรงกระแทกหลายชั้น ระบบเซ็นเซอร์รอบทิศที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางแม้จะมีขนาดเล็กเพียงไม่กี่เซนติเมตร หรือแม้แต่การติดตั้งถุงลมนิรภัยแบบปรับทิศทาง ที่สามารถทำงานเฉพาะจุดตามท่าทางของผู้โดยสารในขณะที่เกิดอุบัติเหตุ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า Ab Daar M สิบ ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวเพื่อนคู่ใจและบ้านที่เคลื่อนที่ได้มันคือผลลัพธ์ขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีดีไซน์ และความใส่ใจในสิ่งแวดล้อมที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกยานยนต์ในอนาคต นี่คือ สองพันยี่สิบหก BYD Ab Daar M สิบ ยนตรกรรมคอนเซปต์ที่ปัญญาประดิษฐ์ได้สร้างขึ้นเพื่อพาคุณไปไกลเกินจินตนาการ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ต่อไปยังเพื่อนๆ เพื่อร่วมกันเปิดมุมมองใหม่ให้กับโลกอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ